สวัสดีครับ คลิปนี้เรามา ทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับ พื้น ปัญหาพื้นมาจากพื้นถนนทรุดทีนี้ก็ทำให้พื้นหน้าบ้านนะฮะพื้นหน้าบ้านสูงขึ้นทีนี้เราก็มาแก้ปัญหาโดยการ ใช้ แผ่นสำเร็จนะฮะในการมาวางเสร็จแล้วก็ เทด้วยยางมะตอยนะฮะที่หาซื้อได้ง่ายตามวัสดุก่อสร้างนะครับ ซึ่งโครงการแรกที่คิดก็คือกะว่าจะสกัดออกแล้วก็ปรับพื้นในตัวบ้านให้ต่ำลงแล้วก็เทเป็นระนาบนะฮะเป็น slope ลงมาเพื่อให้ รถขึ้นได้โดยไม่ติดท้องรถนะครับแต่คำนวณดูแล้ว งบประมาณในการใช้จ่ายก็น่าจะสูงขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งแบบนี้ฮะแบบนี้ก็คือจะทำแบบนี้นะฮะก็คือ slope ขึ้นไปฮะโดยการสกัดพื้นปูนนะฮะอันนี้ก็แบบนั้นก็จะทำให้การเสีย วัสดุก่อสร้างอาจจะสูงขึ้นแล้วก็เสียเวลานะฮะในการทำพื้นในครั้งนี้นะครับแต่ตรงพื้นตรงนี้นี่คือเราคิดว่านะฮะน่าจะ เป็นการเอาแผ่นสำเร็จรูปมาวางเสร็จแล้วก็เทด้วยยางมะตอยสำเร็จรูปนะที่หาซื้อได้ง่ายตาม ร้านวัสดุก่อสร้างซึ่งอาจจะ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าในการเทพื้นเพื่อสกัดกระเบื้องออกนะฮะ นี่ฮะก็เราก็ นำโดยการ เอาเศษปูนที่มันแตกอะไรก็เราก็เคลียร์ออกให้หมดนะครับเคลียร์เศษปูนอะไรออกให้หมดนะฮะแล้วก็งัดเอาแผ่นเหล็กตรงนั้นนะออกนะครับเพื่อที่จะ ทำการวางแผ่นสำเร็จรูปนะครับเนาะแล้วก็ เท ยางมะตอยนะให้ได้ระดับเท่ากับพื้นในหน้าบ้านนะครับแล้วก็ พื้นส่วนด้านนอกนะฮะให้เป็นมุมเฉียงนะฮะเท่าที่ รถขึ้นได้โดยการไม่ติดท้องนะฮะก็เป็นวิธีทำที่ค่อนข้างที่จะประหยัดกว่า ในการเทปูนและการ ใช้เหล็ก โครงเป็นโครงเหล็กนะครับเนาะเชื่อมเพราะซึ่งว่าเหล็ก ในช่วงตอนนี้ก็น่าจะราคาแพงนะฮะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วก็น่าจะสูงนะในการใช้ เหล็กนะครับก็เลยใช้แบบเป็นแผ่นปูนสำเร็จนะครับแล้วก็ เททับด้วยยางมะตอยอีกทีหนึ่งนะฮะในการปรับพื้นนะฮะให้ slope รถสามารถขึ้นได้นะฮะนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไข เบื้องต้นนะฮะในระดับหนึ่งนะฮะที่ช่วย save ค่าใช้จ่ายในการ ปรับพื้นที่ทำให้ทางรถ มี ขึ้นนะฮะโดยไม่ติดท้องรถนะครับ จะเห็นได้ไหมครับว่าตรงพื้นที่เราจะเทยางมะตอยนะครับก็จะมีเศษปูนเศษอะไรเราก็ต้องสกัดออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราเทยางมะตอยไปเนี่ยตัวน้ำยางของยางมะตอยนี้จะได้เกาะพื้นผิวนะฮะพื้นผิวที่ของเดิมนะฮะของถนนหรือว่าแผ่นปูนนะฮะที่ทำไว้อยู่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ความสะอาดเคลียร์แผ่นปูนที่แตกร้าวอะไรออกให้หมดนะครับเพื่อเป็นการยึดติดเกาะแน่นของยางมะตอยนะฮะก็ทำการรื้อออกให้หมดแล้วครับแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่ เราจะราดยางมะตอยนะฮะก็โครงเหล็กอันเดิมนี้ฮะก็มันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็ นานๆไปพื้นถนนมันทรุดก็เลยทำให้ หน้าบ้านสูงขึ้นแล้วก็พื้นถนนได้ต่ำลงนะฮะมีปัญหาเป็นอย่างมากในเวลา ถอยรถเข้าบ้านหรือนำรถเข้าบ้านนะฮะส่วนที่สูงตรงมุมข้างบนหน้าบ้านเนี่ยก็จะติดอยู่ท้องรถฉะนั้นก็เลยแก้ปัญหาโดยการนี่แหละฮะก็เอาเดี๋ยวนำเอาแผ่นปูนสำเร็จรูปนะฮะมาวางต่อเรียงต่อกันเสร็จแล้วก็ด้านหัวกับด้านบนนี้เราก็จะราดด้วยยางมะตอยนะฮะเพื่อ เป็นระนาบมุมสี่มุมเฉียงนะฮะที่รถสามารถขึ้นได้โดยที่ไม่ติดท้องรถนะครับ ครับผมก็นี่แหละครับเราก็ต้อง ทำความสะอาดนะฮะให้เรียบร้อยนะตรงใต้ที่เราจะนำแผ่นปูนมาวางนะเพื่ออนาคตนะฮะน้ำตกฝนตกน้ำไหลนะฮะจะได้ไม่อุดตันนะฮะตัวตรง ช่องที่แผ่นปูนเราระบายนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์ ไหนๆได้มีโอกาสรื้อแล้วเราก็ต้องเคลียร์ความสะอาดให้เรียบร้อยนะเหมือนกับการล้างท่อเป็นอย่างหนึ่งนะฮะก็เคลียร์แผ่นหินแผ่นปูนอะไรที่มันหมดสภาพแล้วเราก็ต้อง นำออกไปนะฮะเพื่อ ไม่ให้เป็นเขาเรียกว่าตันกับทางน้ำไหลนะครับแล้วเราก็ต้องเคลียร์ออกก่อนที่เราจะวาง แผ่นปูนสำเร็จนะครับเราก็ต้องเคลียร์ดินเคลียร์แผ่นปูนที่มันแตกนะฮะเราก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะครับก็ดังที่ผู้ชมได้เห็นเนี่ยฮะก็เคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับก็มันจะอนาคตมันจะเป็นอุปสรรคในการไหลของน้ำนะฮะก็เราก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะก่อนที่เราจะวางแผ่นปูนนะครับ ก็ต้องทำนะฮะก็ต้องอย่าลืมนะฮะต้องรีบทำนะฮะต้องรีบทำนะอย่าเพิ่งวางแผ่นปูนนะครับมิฉะนั้นนะมีปัญหากับอนาคตแน่นอนนะฮะ ดังภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะเราก็จะเคลียร์ ดินนะฮะที่หมักหมมไว้นะฮะตรงใต้เหล็กที่เรารื้อออกนะตลอดรวมถึงนะฮะแผ่นปูนที่หมดสภาพนะฮะเราก็ทำความสะอาดร่องนะฮะร่องน้ำให้สะอาดเลยฮะไหนๆเราได้รื้อแล้วนะฮะก็ทำให้เรียบร้อยไปทีเดียวเลยก่อนที่เราจะวางแผ่นปูนนะฮะ ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยดีฮะก็แผ่นปูนที่ได้แตกอะไรเราก็เก็บออกมาทิ้งให้หมดเลยฮะอย่าให้เหลือนะเหมือนกับเราต้องสร้างทางระบายน้ำนะฮะเพื่อเวลาฝนตกปั๊บน้ำก็จะได้วิ่งผ่านโดยที่ไม่กีดกั้นนะฮะทางระบายน้ำนะฮะส่วนเศษอิฐเศษปูนที่ข้างบนเราก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อพื้นผิวจะได้เรียบนะครับเราจะได้เท ยางมะตอยนะฮะก็เราเวลาเราเทยางมะตอยแล้วมันจะได้เกาะกับพื้นเดิมของปูนนะฮะที่ ยังมี สภาพเดิมอยู่นะฮะยังคงสภาพที่ดีอยู่นะฮะเพื่อ เราจะเท นำเอายางมะตอยเททับอีกทีหนึ่งเพื่อปรับระดับนะฮะให้เฉียงลงไปจาก พื้นถนนนะครับ พื้นที่ด้านหน้านะฮะของหน้าบ้านนะฮะก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ4.50 เมตรนะครับ แต่แผ่นปูนสำเร็จรูปที่เราจะเอามาวางไว้นี่เราจะวางไว้อยู่ที่4 เมตรนะครับอีกก็ที่เหลืออีก50 เซนก็ไว้อย่างละข้างนะฮะก็ อย่างแผ่นปูนที่ซื้อมาก็ความยาว1 เมตรนะฮะก็ราคาอยู่ที่120 บาทนะฮะแผ่นนี้ก็อยู่ที่1 เมตรนะครับเราจะวางไว้ตรงกลางนะฮะและส่วนด้านข้างก็จะเป็นแผ่นความยาวอยู่ที่เมตร50นะครับเมตร50ราคาก็ตกอยู่แผ่นที่แผ่นละ180นะครับรวมแล้วนะฮะเราใช้อยู่3แผ่นนะฮะ3แผ่นก็รวมแล้วก็เป็นเงินอยู่เท่าไหร่ฮะ100 200 300รวมแล้วก็ เป็นเงินอยู่ที่480 บาทนะฮะก็สำหรับแผ่นปูน3แผ่นนะฮะความยาว เมตร50 2แผ่นแล้วก็1 เมตร1แผ่นนะครับแล้วก็จัดเรียงโดยการนำแผ่นปูน1 เมตรเนี่ยฮะมาไว้ตรงกลางแล้วก็ส่วน แผ่นเมตร50แล้วก็เอาวางไว้ตรงด้านข้างนะฮะไว้ด้านข้างนะฮะเมตร50ก็ให้อยู่ กึ่งกลางกับตัวบ้านนะฮะส่วนถ้าร้านไหนเขามีขายความยาวยาวเลย4 เมตรหรือว่ายาวเลย2 เมตรก็ซื้อแค่2แผ่นอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าร้านวัสดุก่อสร้างร้านนี้ก็เขามีขายความยาวของแผ่นปูนนะฮะเมตร50กับ1 เมตรนะฮะก็เลย เลือกเอาเมตร50 2แผ่นนะครับแล้วก็ความยาว1 เมตรอีก1แผ่นรวมแล้วทั้งหมดก็จะเป็น4 เมตรนะครับก็4 เมตร ก็น่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับรถขึ้นทั้ง2คันได้เลยนะครับก็ส่วนข้างๆที่ติดกับ รั้วข้างบ้านแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปใส่แผ่นปูนนะฮะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใส่ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าสำหรับ บ้านของแอดนี้ก็ใช้สำหรับ4 เมตรนะครับความยาวทั้งหมด4 เมตรนะครับ ก็แผ่นปูนสำเร็จที่เราซื้อมาเนี่ยหัวท้ายของแผ่นปูนสำเร็จเนี่ยก็จะมีเหล็กเส้นนะฮะเหล็กเส้น ที่มันยื่นออกมานะฮะเราก็ทำการ เจียออกตัดออกให้เรียบร้อยนะทั้งสองด้านนะเพื่อเวลาเรานำมาต่อกันเนี่ยจะได้ไม่ติดเหล็กนะฮะไม่ติดเหล็กที่มันยืดออกมานะฮะดังนั้นเราก็ตัดออกให้เรียบร้อยนะฮะทั้งสองด้านเลยนะฮะเพื่อจะได้เชื่อมต่อกันแบบสนิทเท่าที่สนิทได้นะครับเนาะก็อย่างนี้แหละฮะแผ่นต่อกันแบบนี้มันก็ต้อง ปาดหน้าหัวท้ายให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เราจะ นำแผ่นมาต่อกันนะครับ นี่ก็เป็นยางมะตอยนะฮะที่ได้ซื้อมานะครับยางมะตอยสำเร็จรูปนะครับ ซื้อมาทั้งหมด12กระสอบนะกระสอบละ150บาทนะฮะก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ซื้อมาเพื่อจะเตรียมเทพื้นหลังจากที่ด้านบนและด้านล่างนะเพื่อ slope เป็นทางขึ้นนะครับก็ลองมาดูมาชมกันนะครับว่า หลังจากที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับเนาะดูดีไหมนะฮะจากเดิมๆเป็นแบบนี้นะฮะก็คอยติดตามกันต่อไปนะฮะว่าสำเร็จแล้วก็ จะสวยงามขนาดไหนนะครับเนาะด้วยราคาย่อมเยานะครับเนาะ ก็นี่แหละฮะก็เป็นแผ่นเมตร50นะครับแผ่นนี้เราก็สามารถนำมาต่อ อีกด้านหนึ่งนะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งแต่ก็อย่าลืมด้วยนะฮะก็ตัดมันก็จะมีเหล็กที่โผล่ออกมาเหล็กเส้นที่โผล่ออกมา ก่อนที่เราจะวางแล้วก็ตัดเหล็กเส้นให้เรียบร้อยนะฮะตัดเหมือนเช่นเคยนะฮะก็ตัดเหล็กเส้นหัวท้ายให้เรียบร้อยนะเราก็นำการวางแผ่นแบบนี้ทั้ง3แผ่นให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนที่เราจะ เทราดยางมะตอยนะเพื่อปรับระดับพื้นนะฮะให้เสมอให้ slope ลงไปนะฮะเพื่อให้รถได้ขึ้นได้ง่ายนะครับ ในเมื่อวางระดับได้แล้วนะฮะเราก็ลองเหยียบดูนะฮะว่ามีมุมไหนจุดไหนนะฮะมัน คล้ายว่าเคลื่อนหรือว่าขยับนะฮะเราก็หา ตัวแหวนหรือว่าอะไรก็มาลองได้นะเพื่อไม่ให้ขยับนะฮะเพื่อให้แผ่นปูนแน่นนะ จากนั้นเราก็มาเริ่ม เทยางมะตอยสำเร็จรูปนะฮะปรับระดับได้เลยนะครับก็อย่างที่พูดไปก่อนหน้านะฮะนี่แหละเหตุผลที่ว่าเราต้องเคลียร์ พื้นปูนนะฮะให้ สะอาดเรียบร้อยนะเพื่อเนี่ยฮะเพื่อน้ำยางของมะตอยเนี่ยฮะ น้ำยางของยางมะตอยเพื่อจะได้เกาะปูนนะฮะ ตัวแผ่นปูนนะฮะที่ยังไม่หมดสภาพนะฮะนั่นแหละครับเราก็คอยปรับระดับไปแล้วก็ทุบให้แน่นนะฮะทุบให้แน่นจะ ใช้อุปกรณ์ที่หาได้ ง่ายๆนะฮะที่มีอยู่ในบ้านไม่จำเป็นต้องไปซื้อจอบทุบหรือว่าอุปกรณ์ทุบนะครับมีอะไรก็สามารถทุบให้เรียบได้เราก็สามารถทุบได้นะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะก็ใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะฮะในการทำนะครับ เทยางมะตอยสำเร็จรูปไปแล้วก็เราก็ใช้จอบนะฮะที่มีอยู่ในบ้านนั่นแหละฮะก็ มาสับปรับระดับไปนะฮะก็เกลี่ยๆให้ เข้ากันนะครับให้แบบว่าเสมอกันนะครับกับพื้นระดับข้างบนและข้างล่างกับตัวแผ่นปูนนะครับก็ให้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วเราก็ใช้จอบนี่แหละทุบนะฮะส่วนด้านล่างเราก็ ใช้ยางมะตอยนะฮะเพื่อ มาวางไว้นะฮะเพื่อปรับระดับพื้นนะฮะให้มันมีองศาที่เฉียงเท่ากับแผ่นปูนนะฮะให้เท่ากับพื้นถนนนะครับการทำแบบนี้นะฮะก็เพื่อโอกาสหน้านะถ้าเกิดการถนนมีการทำพื้นใหม่เขาก็สามารถรื้อได้โดยที่ไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะฮะก็ ถือว่าเป็นการทำที่ประหยัดสักนิดนึงนะฮะ ก็เนี่ยฮะก็ใส่ไปแล้วก็ใช้จอบนี่แหละก็ทุบให้มันแน่นไปนะครับเผื่อรถเหยียบปั๊บมันจะได้ไม่เป็นรอยรถนะครับเนาะก็ทุบไปให้แน่นๆเลยแน่นเท่าที่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ส่วนตรงปลายเราก็ ทุบให้แน่นๆไปนะฮะก็ปรับไปคอยทุบให้แน่นๆนะฮะ ก็นี่แหละครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยทำเองได้นะฮะพ่อบ้านแม่บ้านที่ อยู่ในบ้านวันไหนว่างๆหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ที่หยุดหรือว่าไม่ได้ทำงานแล้วก็ซื้อมานะฮะแล้วก็มาสามารถ ทำได้นะทำเองได้โดยที่ไม่ต้องได้จ้างช่างนะฮะมาทำนะซึ่งมันไม่ได้ยากเลยนะครับก็ทุกอย่างเขาก็ทำมาสำเร็จรูปมาหมดแล้วนะฮะเพียงแต่เราก็ไปซื้อมาแบบนี้นะฮะประหยัดดีครับแบบนี้ครับ เทคนิคในการเทนะครับ เราก็อย่าเททีเดียวรวดนะฮะเราก็ เทละถุง2ถุงเสร็จแล้วเราก็ปรับพื้นให้ เสมอไปเรื่อยๆนะฮะให้ได้ระดับ พื้นด้านบนและอิฐด้านล่างและแผ่นปูนด้านล่างนะฮะก็คอยปรับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเราจะได้ มีที่เหยียบนะฮะมีพื้น <laughs> จะได้มีที่เหยียบนะฮะ ยางมะตอยจะได้ไม่ต้องติดเท้านะฮะแล้วก็ ทุบไปปรับระดับไปเพื่อให้มันแน่นนะฮะก็เทไปเรื่อยๆนะครับ จนสำเร็จนะฮะก็ดังภาพที่เห็นนะฮะก็ดูแล้วก็สวยงามดีนะครับก็ทั้งหมดก็ใช้งบประมาณเพียงแค่ซื้ออิฐก็480นะซื้อแผ่นปูนก็480นะครับ ส่วนยางมะตอยทั้งหมด12ถุงนะฮะ12ถุงในราคาถุงละ150บาทนะครับ รวมเป็นเงินก็ 1,800 บาทนะฮะแล้วก็บวกกับค่า แผ่นปูนสำเร็จอีก480บาทก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็ 2,280 บาทนะครับค่าใช้จ่ายในการปรับพื้นที่หน้าบ้านนะฮะรวมทั้งหมดแล้วนะฮะก็สวยงามดั่งภาพนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะก็รถสามารถวิ่งขึ้นได้นะครับสวัสดีครับ